ยูทูบเบอร์
ดีครับพี่น้อง
โอ้รถกำลังไถพอดียูทูบเบอร์
วันนี้อยู่ตายายชมทุ่ง
ไอ้จอย
แดดๆหน่อยนึงบ่ายโมงกว่า วันหวยออกครับ พื้นที่ก็เป็นหน้าธรรมดาพี่น้องตอนนี้เป็นที่ลุ่ม บ่คือทั้งบ้านผมทั้งบ้านผมสิเป็นหน้าโน่นทางนี้หน้าลุ่มครับ หน้าลุ่ม แล้วนี่หน้าฝนจะน้ำหลากพี่น้องน้ำท่วมบ่ซั่นเนาะ ปลูกต้นไม้ต้นหยังต้องเฮ็ดเป็นโน่นๆขึ้นมา มีพี่น้องมาหลาน ลูกสาว รับปริญญาครับวันนี้ น้องบุ๋มรับปริญญา พิกัดก็ ใกล้ๆม.อุบลพี่น้องตำบลธาตุน่าจะเป็นตำบลธาตุล่ะ ตายายชมทุ่งเสิร์ชทั้ง Google เขียนเลยพี่น้อง ใส่เบิ่งระยะบรรยากาศอะไรกะอยู่นี่มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนิดนึงครับพี่น้องแล้วจะบอกสู่ฟัง เป็นแบบใด นี่กระต๊อบพี่น้อง กระต๊อบกระต๊อบ เป็นกระต๊อบ เอาสิพาไปเบิ่งข้างในบนว่าจะพาเบิ่งกับบน แดดเดือดย้อนแสงไปหน่อยนึง ข้อดีก็ร่มรื่น สงสัยเป็นสิปลูก ปอเทืองว่า ข้อดีร่มรื่นดี มุมด้านบนครับ ที่อยู่นี่ที่เฮ็ด น้อยๆครับที่บ่ที่ยาวๆนาทีประมาณ3 ไร่ บรรยากาศด้านบนครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก3 ไร่พี่น้องประมาณที่ผมนี่แหละ สำหรับพี่น้องอย่างมากอะ เบิ่งทาง Google ครับ ตายายชมทุ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร จังหวัดอุบล ร่มรื่นดีพี่น้อง มีข้อเสียอย่างเดียว ก็มีค่าเข้ามา10 บาทพี่น้อง10 บาทหลายบ่ก็บ่หลายพี่น้อง แต่ความรู้สึกหลายๆคนก็คือ เขาว่า มันบ่น่าสิเก็บนะ10 บาทนะเอาค่าอาหารก็ได้พี่น้อง หากเจ้าของคลิปได้ฟังเจ้าของสถานที่ได้ฟังก็ อยากให้ปรับปรุงนะผมว่านะ หรือบ่ปรับก็บ่เป็นหยังแล้วแต่10 บาทนี่หน่อยว่าหน่อยครับ แต่ว่ามันเสียความรู้สึกบาทเดียวก็สำหรับผมนะ ผมว่า บาทเดียวก็บ่ควรเอาลูกค้าครับ หาแนวมาแถมมาให้โลดบ่ต้องไปเอา บาทเดียวเสืองเดียวก็บ่ต้องเอามีค่าเข้า ค่าเข้าชมค่าหยังนี่บ่ต้องเอานะพี่น้องเด้อผมว่าค่าเย็น ก็เป็นข้อเสนอแนะพิจารณานะพี่น้องเด้อ กะแนวโน้มขนาดนี้พี่น้องคันมีลูกค้าหลายก็ถือว่าคนรับได้นะคัน ลูกค้าน้อยลงน้อยลงนี่อาจจะ คือบ่เป็นคือผมว่านะ เด็กน้อยก็บ่มีโอกาสได้มาเล่นพี่น้อง10 บาทนี่เขาเสียดายเงิน10 บาทเขา เนาะอยากให้พิจารณาอีกจุดหนึ่งเนาะ จบๆเราก็สิลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง ไปเบิ่งข้างล่าง อาจจะแนวได้ครับ นี่อยู่ครับ ถ้าบ่แดดก็มานั่งรับลมข้างบนเนี่ยพี่น้องภายในช่วงนี้หน้าหนาว ลมค่อนข้างจะเย็น แดดได้จั่งใดก็ลมเย็นดีเดียว วิวสวยวิวสวยอยู่ ด้านล่างก็ นั่งพักผ่อนได้พี่น้อง ใช้ได้ใช้ได้อยู่ ชมวิวต่อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในสวนครับพี่น้อง ข้างนี้ก็มีกระต๊อบให้นั่งเล่นพักผ่อน ก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอาจจะบ่มีไฟ บ่มีปลั๊กไฟครับ บ่มีปลั๊กไฟให้ชาร์จนะ ในร้านกาแฟเพิ่นมีให้อยู่โอเคครับเดี๋ยวพาเบิ่งสวน กาแฟ
คนหลายอยู่บ่ไป
มาหลายพอนบุญพอนบุญ พาลูกสาวมารับปริญญา สวยอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างในเบิ่งนะครับโอเคแป๊บนึง รับปริญญามาอุบลพี่น้องวันนี้เอา อาตมากำลังสวย เอ้ยสวยบ่สวยลงทุนหลายอยู่พี่น้อง มองตรงนี้ก็มีจุดเดียวพี่น้องที่ว่านะ ก็ถือว่าโอเค ที่เพิ่น พื้นที่ลุ่มๆ ก็ถือว่าออกแบบได้ดี เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศอ่ะ อ้าว โอ้เสียพกมาพอดี เสียเพิ่นมาจากกรุงเทพ
ครับแล้ว
เราถ่ายหาถ่ายคลิปก่อน
มากินกาแฟกัน
นี่ กาแฟเหรอ รอบๆกับเพิ่นจะขุดคลองพี่น้อง แถวนี้จะปลูกต้นไม้เลยก็ปลูกบ่ได้เพราะว่าน้ำท่วม ขุดคลองลักษณะคือภาคกลาง น้ำท่วมเพื่อน ทางร้อยเอ็ดคือกันครับแบบนี้ ทาง อิหยังล่ะเพื่อน ทุ่งกุลาก็เป็นลักษณะแบบนี้ ต้นพร้าวเพิ่นงามดีพี่น้องน้ำพอ นี่แหละข้อดี ข้อดีของน้ำอุดมสมบูรณ์ มันออกแบบได้สวยดีพี่น้อง เยอะๆออกแบบสวยดีออกแบบสวยดี สำหรับศาลากินข้าวก็โอนะพี่น้อง โอเคเลย อากาศร่มรื่นดี นี่จักหน่อยบักพร้าวหล่นใส่หัว <laughs> น่าจะเป็นบักพร้าวเพิ่นเอาออกดอกออกซอออกนั่นนะครับพี่น้องออกแซงออกซอแล้ว เป็นมะพร้าวน้ำหอม เห็นบ่ครับ อากาศโดยรวม สุดสวยสุดคลาสสิกพี่น้องค่าอยู่ แล้วอีเบิ่งอีกรอบพี่น้อง มุมปลายมัน ผมเนี่ยบ่เห็นคือ สะท้อนแสง มะพร้าวน้ำหอมอ๋อหอชมดาว ซุ้มประตูอีสานสะพานสายลุงนะบันไดสวรรค์ ปีกหงส์ เฮ็ดให้เป็นธรรมชาติสิพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาที่อยู่ต่างจังหวัดไปอยู่กรุงเทพ บ้านเฮามีไร่มีนาพี่น้อง มาขุดจังซี่กันนี่เอาไถดุดเอาก็ได้พี่น้อง เอาไถดุดขึ้นมาก็เอาน้ำใส่ปล่อยน้ำใส่สิเด้อ ดุดขึ้นมาอาจสิเลิกจักเมตร2 เมตร ครับเฮ็ดเป็นคลองน้ำแล้วก็เฮาดูดใส่บาดาลเอา บางอันก็ที่เฮาบ่มีเงินเฮาก็ ให้พวกรถดำรถหยังแมคโครเข้ามาขุดเอา ขุดเอาฟรีนะครับ เฮาก็สิได้สระ มีปูมีปลากบเขียดเฮาก็มีอยู่มีกินแล้ว บ่ต้องไปซื้อเขาบ่ต้องไปลูกจ้างเขาในเมือง เนาะ โอเคเดี๋ยวพ้อกันอีก เดี๋ยวขอไปเบิ่งร้านกาแฟกัน พี่น้องเห็นว่าบักพร้าวมีน้ำกินตลอดปี ครับออกแล้วปลาเตี้ย ก็ดีพี่น้อง สั่งแล้วสั่งแล้วอยู่นี่เพิ่นมีกาแฟขายพี่น้อง กาแฟชาเขียวห้องเย็น เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องใส่ละ อย่าลืมติดตามด้วยเสียปิดคลิปก่อนโอเคครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ